สวัสดีค่ะ ชาวลัคนากันย์ราศีกันย์ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงงานเด่นเลขนำโชคค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของงานเงินสุขภาพนะคะ โชคลาภแล้วก็เลขนำโชคด้วยนะคะ การทำนายในครั้งนี้เป็นการทำนายรวมนะทุกคนนะคะ แล้วก็เป็นไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ให้ผลในช่วงเดือนกันยาด้วยนะคะ ให้ผลก่อน คลิปเนี่ยจะออกมาก่อน เพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะหยิบเอาคำทำนาย วิธีการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหานะคะ เอาไปปรับใช้ให้เข้ากับตัวคุณ อันไหนที่คุณพิจารณาแล้วนะคะ ว่าไม่เหมาะไม่ใช่ไม่ตรงไม่ต้องรับไป คุณต้องพิจารณาสิ่งที่จะเอาไปใช้ได้ด้วยตัวคุณเองเนาะ แล้วก็ดึงดูดแต่สิ่งดีๆนะคะ เน้นนะคะให้ดึงดูดแต่พลังงานบวกแล้วก็ดึงดูดแต่สิ่งดีๆนะคะ แล้วก็ถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ใครต้องการที่จะดูดวงกับส้มนะคะ หรือต้องการที่จะเรียนดูดวงไพ่ยิปซีแบบออนไลน์กับส้มสอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดตรงนี้ค่ะ แล้วก็ฝากติดตาม TikTok แล้วก็ Facebook ไว้ด้วยค่ะ จะมีการไลฟ์สดดูดวงฟรีด้วยนะคะ แล้วก็มีคอนเทนต์ดูดวงออกมานะคะ เยอะแยะมากมายนะอย่างต่อเนื่อง ฝากกด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของส้มค่ะ ก่อนที่จะไปถึงเรื่องไพ่นะคะ ไปลงรายละเอียดเรื่องไพ่นะคะ เรามาดูกันในเรื่องของดวงดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทยก่อนค่ะว่า ในช่วงเดือนกันยานะคะ ของชาวลัคนากันราศีกันเนี่ยนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง ต้องบอกว่าในเรือนกระดุมพระนะคะ ในช่วงแรกๆต้นเดือนเนี่ยนะคะ การเงินอาจจะยังแบบ มีปัญหาอยู่บ้าง หรือ รายได้อาจจะยังไม่เป็นที่น่าพอใจนะคะสำหรับฟรีแลนซ์นะคะแล้วก็คนที่รอเงินหวังเงินน่ะนะคะอาจจะยังไม่ได้ตามเป้า แต่การเงินจะดีขึ้นนะคะในช่วงวันที่ 8 เป็นต้นไป 8 ถึงสิ้นเดือนเลยนะวันที่ 8 กันยาถึงสิ้นเดือนเลยนะคะ คู่รักคนรักอะค่ะเนื่องจากว่าในเรือนกระดุมพระมีดาวศุกร์ที่ไม่ได้เป็นนิจแล้ว มีดาวศุกร์ที่ดีแล้วนะคะอยู่ในเรือนกระดุมพระด้วยแล้วศุกร์ซ้อนศุกร์นะคะต้องบอกว่า ในราศีตุลก็เป็นดาวศุกร์เหมือนกันแล้วก็มีดาวศุกร์เข้าไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นตัวคุณเองจะได้เงินจากเสน่ห์นะคะอาจจะมีคนชอบชื่นชอบคุณนะคะอยู่ดีๆก็เปย์เงินคุณนะคะหรือได้รับโชคลาภหรือเงินทองจากคนรักหรือการช่วยเหลือธุรกิจเงินทองจากคนรัก หรือคนที่เขารักเรานะคะหรือใช้เสน่ห์ส่วนตัวของคุณนะคะในการเจรจาค้าขายในการทำงานแล้วก็ได้เงินมานะอาจจะมีจ็อบพิเศษก็ได้นะคะที่ทำให้คุณได้เงินเพิ่มขึ้นนะคะอันนี้ดีมากๆเลยนะคะ และ แต่สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนะคะคือสุขภาพคุณ เพราะอะไรนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมฤตยูทำมุมอยู่ เขาเรียกว่าชาวกันอะอยู่ใน ภพอรินะคะกับดาวมฤตยูที่อยู่ในราศีเมษเนี่ยมานานมากแล้ว แต่ในช่วงเดือนกันยานะคะ นับตั้งแต่วันที่ 17 เป็นต้นไปนะคะ จะอยู่ในช่วงที่ดาวอาทิตย์เข้ามาในราศีกันย์แต่มาเจอกับดาวอังคาร นะคะ ซึ่ง อาทิตย์กับอังคารไม่ถูกกัน นะคะ เป็นคู่ศัตรูกัน มันจะเกิด นะคะในเรื่องของสุขภาพเลยนะคะ ที่ต้องระมัดระวังปุบปับฉับพลัน หรือชาวกันอาจจะรู้สึกอยู่แล้วว่ามันก็ไม่ปลอดภัยนะคะ ถ้าคุณระวังได้ขอให้ระวัง โดยเฉพาะโรคระบาดหรือโควิดนี่แหละ นะคะเพราะฉะนั้นต้องระวัง ในเรื่องของสุขภาพให้มากนะคะ โดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ 17 เป็นต้นไปถึงสิ้นเดือนเลยค่ะนะคะ คือเงินดี เงินดีนะคะ แต่ต้องระวังสุขภาพและ ส้มต้องบอกก่อนว่าหลังวันที่ 17 เป็นต้นไป นอกจากเรื่องของสุขภาพแล้วนะคะ คุณยังต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดด้วย นะคะ อย่างที่แคปชั่นบอกค่ะ ถ้าคุณเจรจาดี พูดจาดีตลอดทั้งเดือน เหมือนมีทองมากองตรงหน้า คุณอยากได้อะไรคุณได้ คุณขอร้องใคร ขอความช่วยเหลือคุณได้หมด นะคะ พูดดีเจรจาดี อ่อนน้อมถ่อมตน นะคะ ได้เงินได้ทองค่ะ นะคะ คนยิ่งรักยิ่งชอบ แต่ถ้าเกิดเผลอเมื่อไหร่ เผลอวิบเมื่อไหร่ เผลอแบบ ใช้อารมณ์ เผลอใช้คำพูดไม่ดี นะคะ ลูกค้าหาย งานหด หรืออาจจะไม่ได้รับการยอมรับ มันพลิกได้เลยนะทุกคน นะคะ มันพลิกได้เลย เพราะฉะนั้น พยายามระงับอารมณ์ไว้ สงบ นิ่งไว้ บางทีไม่พูดก็ได้ นะ ถ้ารู้สึกว่าพูดแล้วมันจะแบบ มันระงับอารมณ์ไม่ได้ก็นิ่งไว้ก่อน แล้วอารมณ์ดีค่อยพูด <laughs> มันจะดีกับตัวคุณมากกว่านะสำหรับชาวกันนะ ประมาณนี้เลยนะคะ ก็บอกถึงเรื่องที่ระมัดระวังให้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นลองนำไปปฏิบัติดูนะคะ ในเรื่องของดวงดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ เอามาถึงเรื่องไพ่กันบ้างค่ะ ดูว่าไพ่บอกอะไรบ้างนะคะ ลิงก์กับในเรื่องของดวงดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทยไหม ใบแรกนะคะ Wheel of Fortune นะคะ จริงๆไพ่ใบเนี้ย ถ้าเป็นในเรื่องของสุขภาพอะนะคะ ส้มก็มีความรู้สึกว่ามันเหมือนมีพูดถึงเรื่องโรคระบาดเข้ามาด้วยแหละนะคะ เหมือนมันรอเราอยู่แล้วว่าชาวกัน แต่ถ้าเป็นในเรื่องเงินคือมีเงินก้อนเข้ามา บางคนอาจจะได้รับในเรื่องมรดก งานที่เกี่ยวกับนายหน้านะคะ ที่ดิน การขายอสังหาต่างๆ งานในเรื่องการวางแผนก็เช่นเดียวกันนะคะ ทำได้ดีมาก คือต้องบอกว่า ระบบนิเวศในการทำงานอะความรู้สึกของคุณในการทำงานร่วมกันกับคนอื่นยังดีอยู่มากนะ ช่วงต้นเดือนคือดีมาก อารมณ์คุณดีทุกอย่างให้กำลังใจตัวเองดีด้วย เนี่ยให้กำลังใจตัวเองดีมากๆเลยในช่วงต้นเดือนอะนะคะ ดีมากเนี่ย 8ถ้วยหัวกลับ 8ถ้วยหัวกลับเนี่ยเป็นเรื่องดีนะ ไม่เบื่อไม่ท้อแท้ ให้กำลังใจตัวเองได้ดีไม่สิ้นหวัง cheer up ตัวเองให้กำลังใจตัวเองดีมากๆนะคะ แล้วก็มองเห็นลู่ทางที่จะไป นะคะเนี่ย บางคนอาจจะคิดจะทำธุรกิจอะไรใหม่ดีหรือถ้าจะออกจากงานใหม่ฉันจะต้องทำยังไงก่อนคือคิดเป็น step ไม่ใจร้อน ดีมากๆในช่วงต้นเดือนครึ่งเดือนแรกก็ดีมากเลยนะคะแล้วก็วางแผนได้ดีด้วยหรืออาจจะมีคนมาแบบ มอบโอกาสนะในเรื่องของการทำงานให้ด้วยนะคะ เนี่ยงานที่ทำได้ดีคืองานที่เกี่ยวกับการเงินและการวางแผนก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันนะคะ ดีมากๆอ่ะช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะคุณมีความมั่นอกมั่นใจเนี่ยบางคนทำธุรกิจเสริมทำธุรกิจเพิ่มไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคมั่นอกมั่นใจในการที่จะก้าวไปข้างหน้า งานออนไลน์ค่ะ นะทำได้ดีมากงานออนไลน์เทคโนโลยีงานที่เกี่ยวกับการสื่อสารทุกประเภทหรืองานที่เกี่ยวกับการขนส่งและโลจิสติกก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันค่ะหรือจะเป็นแบบอาหารทะเลอะไรประมาณเนี้ยก็ทำได้ดีมากๆนะคะคือดีจริงๆต้องบอกแบบนั้นเลยคุณมีความมั่นใจแต่อย่างที่บอกค่ะมันจะมีช่วง ครึ่งเดือนหลังนะคะซึ่งไพ่มันก็อาจจะออกดีเลย์เนาะเพราะฉะนั้นส้มเตือนตั้งแต่วันที่17เลย นะคะบางทีคุณมั่นใจ เกินไป นะคะฉันทำตรงนี้ได้ดีแล้วฉันทำได้ดีแล้วฉันไม่ฟังใครล่ะ ฉันจะพูดยังไงก็ได้ฉันไม่สนใจยังไงเดี๋ยวคนก็ต้องมา ดีกับฉันอยู่แล้วอะไรประมาณนี้อย่าย่ามใจ ชาวกันอย่าย่ามใจ นะคะทุกอย่างดีแต่คุณต้องนอบน้อมมันมีอาการดื้ออยู่คุณ The World หัวกลับ ดื้อ แอบดื้อบางทีคิดจะพูดอะไรที่เป็นคำพูดที่ เราอะอยากจะพูดให้คนบางคนอะฟัง แบบไปกระทบเขาอะ คือเราไม่ชอบเขาอะเนาะหรือเขาทำอะไรให้เรารู้สึกไม่ดีคือเราต้องการสื่อสารไปยังเขาโดยตรงแต่มีคนที่ได้รับฟัง และเขาไม่ได้คิดไม่ดีกับเราอะเขาเห็นเขาได้ยินเขาได้ฟัง กลายเป็นว่าเขาไม่ชอบเราได้นะ ทั้งที่เราไม่ได้ว่าเขาและเขาก็รู้แหละว่าเราไม่ได้ว่าเขา เขารู้ว่าเราว่าใครแต่กลายเป็นว่าเขาไม่ชอบพฤติกรรมหรือคำพูดของเรา แล้วมันอาจจะทำให้การ support จากผู้ใหญ่ลดน้อยลงนะลูกค้าอาจจะน้อยลง นะคะอันนี้ต้องเตือนตัวเองไว้เลยนะเนี่ยชาวกันเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ แต่อย่างที่บอกอย่าประมาทอย่าย่ามใจจนเกินไปอย่าดื้อนะคะอย่าดื้อแล้วก็อย่าใช้คำพูดในทางที่ไม่ดีนะคะเงียบไปดีกว่าเอาจริงๆถ้าจะพูดนะคะถ้าจะพูดแนะนำเป็นการพูดแบบมีเหตุผล เนาะ ไม่ใส่อารมณ์ พูดแบบมีเหตุผลนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นถ้ามันมีเรื่องมากระทบเราโดยตรงเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นอารมณ์ไม่พอใจแล้วอยากประชดประชันอะไรอย่างเงี้ยส้มว่าเงียบไว้ก่อนดีที่สุด นะคะ คือบางคนเขาไม่มารู้เรื่องกับเราด้วยแต่พอเขาเห็นเราพูดแบบนั้นแล้วเขาตัดสินเราไปแล้วว่าเราเป็นคนไม่ดีเพราะว่าเราแสดงออกมาเกินไปบางครั้งเงียบไว้ก็ดีกว่านะประมาณนี้นะคะโอเคค่ะจริงๆเรื่องเงินแทบจะไม่มีปัญหาอะไรเลย นะก็เป็นในเรื่องพฤติกรรมเท่านั้นส้มต้องบอกเลยนะคะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยอย่างที่บอกว่ามีเงินก้อนเข้ามาเนาะนะคะมีเงินก้อนเข้ามาแล้วบางทีมีเงินเสริมเข้ามาด้วยหรือมีโอกาสใหม่ๆจ็อบใหม่ๆเข้ามาเนี่ยดีมากๆเลยนะคะดีมากๆในเดือนนี้นะคะคุณเองก็จัดการในเรื่องเงินได้อย่างดีเลยนะคะ ส่วนในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยต้องบอกว่าในบางคนค่ะชาวกัน ในบางคนจะเสียเงินกับลูกๆคนที่อายุ น้อยกว่าบริวารลูกๆเสียเงินเยอะค่อนข้างเยอะ หรือเสียเงินไปกับความดื้อของตัวเอง อยากจะลงทุนอันเนี้ยอยากจะทำอยากจะซื้ออ่ะอย่ามาห้าม แล้วมันก็เสียเงินเยอะไงนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเสียเงินกับออนไลน์ก็เยอะ นะได้เงินจากออนไลน์ก็เยอะเสียเงินจากออนไลน์ก็เยอะนะคะในช่วงปลายเดือนกันยา นะ แล้วก็เสียเงินกับในเรื่องของ ค่าน้ำมันยวดยานพาหนะหรือการเดินทาง นะคะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกนะคะสำหรับชาวกันก็คือในเรื่องของการเดินทางต่างๆนะคะ ระวังการขับรถขับรานั่งรถนั่งเรือนั่งอะไรต่างๆ นะคะยังต้องระมัดระวังอยู่ห้ามประมาทและต้องมีสตินะคะเราก็จะรอดพ้นสถานการณ์ต่างๆได้ เดือนนี้แนะนำเลยค่ะว่าให้ชาวกันนะคะ ทำบุญบริจาคเงินลงศพ นะคะและหรือนะคะ จะทำบุญกับโรงพยาบาลนะหรือกับคนป่วยอะไรอย่างเงี้ยด้วยก็ได้นะคะจะช่วยผ่อนให้หนักเป็นเบาได้นะมันจะทำให้เรามีสติอะค่ะมันจะทำให้เรามีสติว่าแบบ พอเราได้ทำบุญแล้วอะเรารู้สึกว่า คนป่วยเป็นแบบนี้นะเราไม่อยากป่วยเหมือนเขานะอะไรแบบนี้มันเป็นกุศโลบายนะคะในการที่ทำให้เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเราก็ไม่อยากเป็นแบบนั้นแต่เราก็ช่วยเหลือคนที่เขาเป็นประมาณนี้นะคะ มาดูกันในเรื่องของ โชคลาภค่ะมาดูในเรื่องโชคลาภผู้อุปถัมภ์บ้างเนาะนะคะมีอะไรให้ชื่นใจบ้างไหมนะคะสำหรับชาวกันนะคะในช่วง เดือนเกิดของคุณเลยนะคะเดือนเกิดของคุณนะคะ จะมาจากชาวธาตุลม นะคะหรือสัตว์เลี้ยงของคุณชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลหรือคนที่รักอิสระ friendly มากๆนะคะและออกจะไปทางเป็นผู้ชายด้วยนะที่อยู่ใกล้ชิดคุณนะคะ นะคะแล้วก็ ส้มมีความรู้สึกว่ามีเลข0น่ะ ด้วยนะเด่นๆนะคะแล้วก็จะเป็นชาวธาตุดินด้วยกันนะชาวมังกรพฤษภกันนะคะคนคนนี้เขาเป็นคนที่ ค่อนข้างใจร้อนนะคะแต่ว่าเวลามีปัญหาอะไรเขาก็ช่วยคุณค่อนข้างถึงเลยทีเดียวนะคะมาดูสำหรับเลขนำโชคกันค่ะชาวกัน1เดือนส้มให้หนเดียวนะคะไปบริหารกันเอาเองเป็นถือว่าเป็นเลขมงคลแล้วก็เป็นเลขที่ดีสำหรับคุณนะชาวกัน1นะคะ 15 115 นะ 115 นะคะ โชคลาภคุณอาจจะมาจากชาวมังกรนะคะ หรือเป็นคนผิวสองสีถึงคล้ำค่ะ เป็นคนต่างเพศกับคุณนะคะ 115 ค่ะเลขนำโชคนะคะ สุขภาพกันบ้างทุกคน สุขภาพนะคะ สุขภาพสำหรับชาวกันย์ต้องระวังอย่างที่ส้มบอกไว้ ขึ้นแล้วขึ้นอีกนะคะ อันหนึ่งมาแล้วโรคกระเพาะนะคะ โรคกระเพาะนะคะ และ The Tower หัวกลับ คุณรู้อยู่แล้วบางคนอยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะคะ เพราะฉะนั้นโควิดมันใกล้ตัวคุณมากเลยในช่วงกันยานะ บางทีมันเหมือนกับว่ามันซาลง แต่อย่าย่ามใจโดยเฉพาะชาวกันย์นะคะถ้ามี The Tower ขึ้นมาคือคุณต้องระมัดระวังเรื่องโรคระบาดเป็นพิเศษ และการเดินทางความใจร้อน ต้องมีสตินะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ นอกนั้นก็จะมีในเรื่องของน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นบ้างนะเล็กๆน้อยๆนะคะ ประมาณนี้ มาดูไพ่ Oracle นะคะ ไพ่ Oracle แนะนำอะไรเนาะนะคะ ไพ่ Oracle แนะนำอะไรในเชิงบวกนะคะ ให้กับชาวกันย์บ้าง ใบแรกนะคะ ไพ่ Oracle บอกว่า Vegetarian ค่ะ ทานผักเยอะๆเนาะช่วงนี้สร้างภูมิคุ้มกันไงนะคะ ทานผักทานพืชสมุนไพรนะคะ อะไรที่เขาว่าดีนะ ทานกันไว้เลยนะคะทานกันไว้เลยนะคะ ก็จะเป็นพวกสมุนไพรไทยอ่ะนะคะ ที่เอามาใช้ในการทำอาหารต่างๆเนาะ เครื่องต้มยำเนี่ยแหละ สมุนไพรที่ใช้กับเครื่องต้มยำ น้ำพริกน้ำยาอะไรก็แล้วแต่นะคะขิงข่า ตะไคร้กระชาย หรือแม้กระทั่งผักธรรมดาแบบนี้มันมีวิตามินซีเยอะ เพราะฉะนั้นผักผลไม้จำเป็นมากๆนะคะ ผักผลไม้ที่มีวิตามินซีคือทานไปเยอะๆเลยไม่เป็นไรนะคะ มันขับออกมาได้อยู่แล้วถ้ามันมีส่วนเกินนะคะ เพราะฉะนั้นก็ผักผลไม้จำเป็นมากนะคะนะ แล้วก็ช่วยทำให้ในเรื่องของน้ำหนักเนาะนะคะ มันคงที่หรือมันลดได้ด้วยนะคะ ก็จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวนะคะ ใบที่2คือ express your individuality นะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ คือให้คุณแบบฉายแสงความเป็นตัวเองออกมา คือให้คุณมั่นใจในตัวเองนะคะ ไพ่ใบนี้ส้มเคยพูดบ่อยว่า เปรียบเสมือนกับว่าเราสามารถที่จะทำธุรกิจเหมือนกับคนอื่นได้ อย่างเช่นนะคะ ธุรกิจขายน้ำขายอาหารนะคะ มีหลายเจ้าจริงปะมีหลายเจ้าเนาะนะคะ แต่สิ่งที่จะทำให้ไม่เหมือนกันคืออะไร ความเป็นตัวคุณ เอกลักษณ์ อัตลักษณ์ต้องเอาออกมา เมนูที่ไม่เหมือนใคร ฝีมือที่ไม่เหมือนใครนะคะ คุณต้องทำให้เจ้าประจำ ให้คนที่เข้ามาเป็นขาจรเป็นเจ้าประจำและติดใจคุณให้ได้นะคะ มันคือทักษะที่คุณจะต้องมีนะคะ ความแปลกหรือความเป็นตัวคุณในสิ่งดีๆนะคะ ในการที่จะนำไปใช้ในการประกอบอาชีพนะคะ คุณงัดมันออกมา คุณจะต้องหาตัวตนของคุณให้ได้ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ เจอตัวตนและสิ่งที่เป็นคุณเมื่อไหร่ คุณจะประสบความสำเร็จเมื่อนั้น ยิ่งหาได้เร็ว ยิ่งประสบความสำเร็จเร็วนะคะ ประมาณนี้เลย Birthday ขอแสดงความยินดีนะคะ กับคนที่เกิดในเดือนกันยาด้วยนะคะสำหรับชาวกันที่เกิดในเดือนกันยานะคะ ขอแสดงความยินดีขออวยพรนะคะ ให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยโชคดีไพ่ใบนี้คือเหมือนบอกว่าหลังจากวันเกิดคุณไปอะไรดีๆเกิดขึ้นมากมายนะคะ ขอให้คุณรับสิ่งดีๆที่เข้ามาหาคุณนะคะ เพราะสิ่งที่คุณจะต้องระวังมันก็มีแต่ด้วยความที่ว่ามีดาวอาทิตย์เข้ามา โยกเข้ามานะคะ อยู่ในลัคนาราศีคุณ เพราะฉะนั้นขอให้คุณนำสิ่งดีๆ พลังงานจากแสงอาทิตย์มาทำให้เกิดความอบอุ่นและพลังใจ ทำให้คุณทำสิ่งดีๆ แล้วมันจะแบบ เพิ่มเป็น2เท่า สิ่งที่คุณจะได้ความร่ำรวยความโชคดี หากคุณประพฤติหรือพูดดีนะชาวกัน เน้นที่คำพูดของคุณนะคะ ยิ่งพูดดี เงินทองมาเต็ม นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำทุกอย่างดีแล้วหลังวันเกิดทุกอย่างโอเคมากๆเลยนะคะ มันจะผ่อนคลายทุกอย่างจะรู้สึกว่ามันดีขึ้นนะคะ และในบางคนอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่หรือธุรกิจใหม่ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับชาวกันนะ ขอให้ทุกคนนะคะ ร่ำรวยโชคดีสุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่างที่ตั้งใจไว้นะคะ แล้วเราไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ